ขอบพระคุณมากครับ ขอโทษนะฮะ คือเสาไม้ไม่สะกิดผมฮะ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณอสมทโมเดิร์นเรดิโอนะครับ ขอบคุณลูกทุ่งมหานคร วิทยุแห่งความทันสมัย และก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคุณพี่วาสุ และก็คุณกบทวัชชัย และก็ดีเจของลูกทุ่งมหานครทุกๆท่านนะครับ ครับผมก็แฟนพันธุ์แท้คนหนึ่งเหมือนกันนะฮะฝั่งลูกทุ่งมหานคร ก็ไม่คิดว่านะฮะตัวเองจะได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ แต่เพลงนี้ก็ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อมอบให้กับเป็นการปลอบขวัญให้กับพี่น้องชาวหกจังหวัดภาคใต้นะครับ โดยคุณอาปรีชาชำนิบรรณาการเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ แล้วก็คุณอากาหลงเป็นผู้ประพันธ์คำร้องนะครับทำนองก็อาจจะคุ้นๆหูกันอยู่บ้างนะครับทำนองก็เป็นไทยเดิมอยู่นะครับ ชื่อเพลงธรณีวิปโยคนะครับ ขอมอบเป็นพิเศษให้กับแฟนๆที่อยู่ณที่แห่งนี้ทุกท่าน แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวหกจังหวัดภาคใต้ซับน้ำตาอันดามันด้วยครับ ขอบคุณครับดูข่าวข่าวหรือดีภาคใต้เดือดร้อนทุกทีเพราะมีคลื่นยักษ์กระหน่ำผู้คนล้มตายใจหายใจความประสบเคราะห์กรรมแสนเวทนาลมตายเป็นเบื่อจบชีวิตเป็นเหยื่อชาวเรือล่มจมนาวาสึนามิกลืนไปตายต่อหน้าโออนิจจาคลื่นพาพัด ไป ไทยรวม รวมพลัง ส่งสิ่งของไปบ้าง สตางค์หรือว่าเครื่องใช้ ข้าวปลาพริกเกลือผ้าเสื้อก็ได้ เหล่าเราชาวไทยช่วยเหลือเกื้อกูล ซับน้ำตายามจน เปี่ยมบุญล้นยิ่งใหญ่ ท่านโปรดได้เจือจุน ต่างชาติร่ำลือ ชื่อหอมกรุ่น ชาวโลกใจบุญร่วมด้วยช่วย กัน ยี่สิบหก ธัน วาถูกคลื่นยักษ์เห็นค่า สุดจา บัน ทรัพย์สินชีวิตคน โดนห้ำหัน จบชีวันไม่ทัน สั่งลา ขอส่งแรงใจ ให้พี่น้องชาวใต้ ปลอดภัยเถิดนา ให้มีโชคชัยไปทั่วนา พระสยามเทวาคุ้มครองทุก คน ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะสำหรับแฟนๆที่ให้เกียรติตบมือเป็นกำลังใจ นะครับ แล้วก็ขอฝากผลงานเพลงนี้ นะครับ